ซันโวโปรแกรมบอลวันนี้วันที่ 19 ตุลาคม 2567 5 คู่เด็ดประจำวันนี้ครับท็อตแนมฮอสเปอร์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ดตอน1ถึง 1.5 กำแพง 3.5 เฮดทูเฮดคู่นี้สเปอร์ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดสเปอร์ชนะ 4 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดเวสต์แฮมชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ตัวจริงที่คาดฝั่งสเปอร์ก็มีติโวแมนเนอร์เบรนแนนจอห์นสัน เจมส์แมดิสัน และเดยันครูเซฟกี้ตัวจริงที่คาดฝั่งเวสต์แฮมก็มีโมฮัมเหม็ดคูดุส มิเคล อันโตนิโอ ลูคัส ปาเกตาและจาร์ดโบเวนครับเกมนี้เชื่อว่าทางเจ้าบ้านสเปอร์นั้นจะแก้ตัวจากนัดก่อนที่แพ้ไบรตันด้วยการกลับมาเอาชนะเวสต์แฮมทีมเยือนได้ ส่วนเรื่องสกอร์คาดว่าไก่เดือยทองน่าจะทำประตูได้อย่างน้อย 3 ลูกด้วยกันครับ สกอร์ที่คาดสเปอร์ 3-0 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเบรนท์ฟอร์ดต่อ 0.5 ถึง 1 กำแพง 3 เฮดทูเฮดคู่นี้แมนยูชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดแมนยูเสมอ 4 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดเบรนท์ฟอร์ดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ตัวจริงที่คาดฝั่งแมนยูก็มีอังเดรโอนาน่ากานาโชลาสมุทไฮลุนและแรชฟอร์ดครับตัวจริงที่คาดฝั่งเบรนท์ฟอร์ดก็มีวิตาลียาเนลคริสเตียนนอร์กาดคีนลุยส์พอตเตอร์และมาร์คเฟเกนครับเจ้าถิ่นยังเอาแน่นอนไม่ได้และหนักไปทางออกทะเลเป็นส่วนใหญ่ไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกัน ขณะที่ทีมเยือนครับกลับมาผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่อง สกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 เบรนท์ฟอร์ดนิวคาสเซิลพบไบรตันต่อ 0.5 กำแพง 3 เฮดทูเฮดคู่นี้นิวคาสเซิลชนะ 4 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดนิวคาสเซิลชนะ 4 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดไบรตันชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ตัวจริงที่คาดฝั่งนิวคาสเซิลครับมีแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์อิซักชอนลองสตาฟและโจลิงตันครับตัวจริงที่คาดฝั่งไบรตันครับมีแดนนี่วิลแบ็กคารุมิโตมะลุยส์ดังและยานฟอร์ฟานเฮกเก้ครับไบรตันนั้นโชว์ฟอร์มในนัดล่าสุดได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเปิดบ้านเฉือนชนะสเปอร์ไป 3-2 ทำให้ตอนนี้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 ของตาราง ซึ่งมีคะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลที่ 12 คะแนนด้านนิวคาสเซิลเองก็มีสถิติการเล่นในบ้านที่ยอดเยี่ยมเมื่อเจอกับไบรตันสกอร์ที่คาดนิวคาสเซิล 2-2 ไบรตันฟูลแลมพบแอสตันวิลล่าต่อ0ถึง 0.5 กำแพง 2.5 ถึง 3 เฮดทูเฮดคู่นี้ฟูลแลมชนะ 1 แพ้ 4 5 นัดล่าสุดฟูลแลมชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 5 นัดล่าสุดแอสตันวิลล่าชนะ 3 เสมอ 2 ตัวจริงที่คาดฝั่งฟูลแลมครับมีอเล็กซ์อิโวบีอันเดรสเปเรล่าแบรนด์เลโนและราอูลฮิเมเนสครับตัวจริงที่คาดฝั่งแอสตันวิลล่าก็มีโอลิวัตกินจาคอบแรมซี่จอห์นแม็กกินและมอร์แกนโรเจอร์ครับฟูลแลมนั้นต้องมาเสียสถิติไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดต่อกันให้กับแมนซิตี้ในนัดล่าสุดทำให้พวกเขาหล่นมาอยู่อันดับ 8 ของตารางทีมเยือนโดยแอสตันวิลล่าสะดุดเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมล่าสุดโดยตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 5 ของตาราง ส่วนตัวนักเตะบาดเจ็บมีถึง 6 ราย สกอร์ที่คาดฟูลแลม 1-1 แอสตันวิลล่าบอร์นมัธพบอาร์เซนอลต่อ 0.5 ถึง 1 กำแพง 2.5 ถึง 3 เฮดทูเฮดคู่นี้บอร์นมัธเสมอ 1 แพ้ 4 5 นัดล่าสุดบอร์นมัธชนะ 2 แพ้ 3 5 นัดล่าสุดอาร์เซนอลชนะ 4 เสมอ 1 ตัวจริงที่คาดฝั่งบอร์นมัธก็มีแกรนท์คริสตี้ลุยส์คุกอองตวนเซเมนโยและอดัมสมิธตัวจริงที่คาดฝั่งอาร์เซนอลก็มีดิแกนไรส์ไคฮาวเวิร์ดกาเบรียลเซซุสและจอร์จินโญ่ครับแน่นอนว่าทั้งชื่อชั้นและผลงานผู้มาเยือนดูดีกว่ามาก แต่ด้วยปัญหาบาดเจ็บแถมยังต้องพะวงกับเกมยุโรปกลางสัปดาห์นั้น อาจทำให้จัดหนักเต็มในนัดนี้ไม่ได้ ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ดีของเจ้าถิ่นในการเรียกฟอร์มและความมั่นใจ ซึ่ง1คะแนนในนัดนี้ก็มีค่ากับพวกเขามากครับสกอร์ที่คาดบอร์นมัธ 1-1 อาร์เซนอลหากชอบและถูกใจโปรดกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้มาบอลด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บาย